เพื่อนๆจ๋า
ตั้งลำตะคองให้เห็นกล้อง
ถึงลำตะคองแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า จ๋าจ๋าลูกจ๋า จ้า ถึงลำตะคองแล้วนะคะเพื่อนๆ ถึงลำตะคองแล้วนะคะ สวยงามมากๆจ้า สวยงามสวยมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า creator นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้สวยงามมากๆเลยจ้า น้องเอิญเอิญผ่านอุโมงค์แล้วนะคะ สวยงามมากๆจ้า มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ใครๆไม่ได้ถ่ายคลิปก็ไม่ใช่จ๋าจ๋าลูกจ๋า จ้า ถึงลำตะคองแล้วนะคะเพื่อนๆ มากเลยจ้า ใครที่มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ใช่ creator นะคะ creator ทุกคนก็ต้องถ่ายณตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า สวยงามมากๆจ้า มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ใครๆไม่ได้ถ่ายคลิปก็ไม่ใช่สวยงามมากๆเลยจ้า เขายายเที่ยงนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า โอ้ทำไม บรรยากาศดีอย่างนี้นะ คุณยายเลี้ยงหลานก็จะประมาณนี้นะคะ ขึ้นอุโมงค์แล้วนะคะ น้องเอิญเอิญกลับมาสมุทรสาครแล้วนะคะ ก็ได้เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆต่อนะคะ
อุโมงค์ อุโมงค์
ถึงอุโมงค์แล้วนะคะ ถึงอุโมงค์แล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า สวยงามมากๆเลยจ้า เขายายเที่ยงนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า โอ้ทำไม บรรยากาศดีอย่างนี้นะจ๋าจ๋าลูกจ๋า จ้า ถึงลำตะคองแล้วนะคะเพื่อนๆ ว้าวสวยมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า คุณยายเลี้ยงหลานก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า เขายายเที่ยงนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า โอ้ทำไม บรรยากาศดีอย่างนี้นะ
น้ำขอบ
พึบพับพึบพับมั่งนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ น้ำลำตักคลองนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะคะแล้วนะคะ เข้าอุโมงค์แล้วจ้า เริ่มเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ สวยงามมากๆจ้า น้องเอิญเอิญขึ้นอุโมงค์แล้ว น้องเอิญเอิญคุณยายล้อมดาว ก็จะมี เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะคะ มากเลยจ้า ใครที่มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่สวยงามมากๆจ้า มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ใครๆไม่ได้ถ่ายคลิปก็ไม่ใช่ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะคะ ว้าวสวยมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า ยายล้อมดาว ก็จะมี
น้ำขอบ
พึบพับพึบพับมั่งนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ น้ำลำตักคลองนะคะว้าวสวยมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า มากเลยจ้า ใครที่มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่มากเลยจ้า ใครที่มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ดื้อ คุณยายเลี้ยงหลานก็จะประมาณนี้นะคะ น้องเอิญเอิญขึ้นอุโมงค์แล้ว น้องเอิญเอิญ ถึงลำตะคองแล้วนะคะ
ครับ
สวยงามมากๆจ้า สวยมากเลยจ้า ใครที่มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ก็ได้เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆต่อนะคะ
อุโมงค์ อุโมงค์
ถึงอุโมงค์แล้วนะคะ ถึงอุโมงค์แล้วนะ ถึงลำตะคองแล้วนะคะ
ครับ
สวยงามมากๆจ้า สวยเพื่อนๆจ้าถึงน้ำลำตะคองแล้วจ้า
เป็นอะไร ทำอะไร
เสียงหลานสาวก็พอเสียงหลานสาวด้วยจ้าเพื่อนๆจ๋า
แต่งแล้วก็ไม่เห็น
ถึงลำตะคองแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋างามมากๆเลยจ้า วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะสวยงามมากๆเลยจ้า ว้าวสวยงามมากๆเลยนะคะ เข้าอุโมงค์แล้วมากๆเลยจ้า วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามมาก น้องเอิญเอิญขึ้นอุโมงค์แล้วน้องเอิญเอิญคุณยายล้อมดาว ก็จะมี เพื่อนๆจ๋า
แต่งแล้วก็ไม่เห็น
ถึงลำตะคองแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามมากๆจ้า มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ใครๆไม่ได้ถ่ายคลิปก็ไม่ใช่ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆจ๋าถึงน้ำลำตะคองแล้วจ้า
เป็นอะไร ทำอะไร
เสียงหลานสาวก็พอเสียงหลานสาวด้วยใจมากเลยจ้า ใครที่มาณตรงนี้ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ยายล้อมดาว ก็จะมี สวยงามมากๆจ้าขึ้นอุโมงค์แล้วนะคะ น้องเอิญเอิญกลับมาสมุทรสาครแล้วนะคะ ก็ได้เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆต่อนะคะ
อุโมงค์ อุโมงค์
ถึงอุโมงค์แล้วนะคะถึงอุโมงค์แล้วนะสวยงามมากๆเลยนะคะ เสียงคนสวยนะคะ สวยงามมากๆจะขึ้นอุโมงค์แล้วนะคะ น้องเอิญเอิญกลับมาสมุทรสาครแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะคะ
น้ำขอบขอบ
พึบพับพึบพับมั่งนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ น้ำลำตักคลองนะคะจ๋าจ๋าลูกจ๋า จ้า ถึงลำตะคองแล้วนะคะเพื่อนๆใช่ creator นะคะ creator ทุกคนก็ต้องถ่ายณตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า ค่ะสวยงามมากๆเลยจ้า ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ เข้าอุโมงค์แล้วเพื่อนๆจ๋า
ตั้งลำตะคองไม่เห็นหัวกล้อง
ถึงลำตะคองแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วนะคะ เข้าอุโมงค์แล้วจ้า เริ่มเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ สวยงามมากๆจ้า เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แม่ล้อมดาวเห็นว่าสวยงามมากๆเลยจ้า แม่ล้อมดาว ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แม่ล้อมดาวเห็นว่าสวยงามมากๆเลยจ้า แม่ล้อมดาว น้องเอิญเอิญขึ้นอุโมงค์แล้ว น้องเอิญเอิญเพื่อนๆจ๋าถึงน้ำลำตะคองแล้วจ้า
เป็นอะไรทำอะไร
เสียงหลานสาวก็พอเสียงหลานสาวด้วยจ้ะเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายนะคะ ใช่ creator นะคะ creator ทุกคนก็ต้องถ่ายณตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า